อุ้ยมีไดโนเสาร์ น่ากลัวใช่โฟเอ
Happy Halloween ค่ะ
วันนี้เรามาทำอะไรกัน
Trick or treat เขาจะบอกว่า
เรา
trick หรือว่า treat ตาจะบอกว่า
หรอ
treat
เรามาล่าช็อกโกแลตกันใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ช็อกโกแลต lollipop
Lollipop. You gonna eat all candy เหรอ
Yeah.
Wow.
Today.
ไหนแต่งตัวเป็นอะไรครับวันนี้
Wednesday.
ว้าว สวยจัง เบอร์ขนาดนั้น ดาร่าวันนี้น้องแต่งตัวเป็นอะไรคะ
Wednesday.
ไหนดูสิอุ้ยน่ารักจัง
Wow.
Wednesday เรากินนิทาน
แล้วอันนี้ทาเลยเหรอ วันนี้เรามาทำอะไรกันน้องรู้ป่ะ
No.
ฮะ
Trick or treating.
วันนี้วันอะไรน้องรู้ไหม
I don't know.
ฮาโลอะไร
Halloween.
โอ้ ว้าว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 วันนี้เป็นโจ๊กเกอร์กับท่ามกลางเวนส์เดย์ เป็นเวนส์เดย์3คน
แล้วทำไมโจ๊กเกอร์ล่ะ
เท่ๆ เดี๋ยวจะพาเด็กๆไป Trick or Treat ไปเก็บช็อกโกแลต ไหนดูความสวยของมามิก่อน โอ้ย บ้านหลังแรกมาแล้ว ดูเขาแต่งตัวกัน ดูเขาแต่งบ้านฮาโลวีนสวยมากเลย ไดโนเสาร์ให้ ขนมด้วย Oh, you have the spider in front of your house. Oh my God. Do you see the spider? Is it gonna bite? No? อุ้ย ครอบครัวอะไรนะ Incredible
จังเลย
<laughs> อย่างเท่เลย นี่ขนาดแค่ไม่กี่บ้านเนี่ย ขนมจะเต็มกระป๋องแล้วเนี่ย ไหนเจเจ๊แบบพี่ขอดูหน่อยค่ะ I can't see. Oh, almost half. Can I see?
Daddy?
อุ้ยของนาร่าทำไมเยอะจัง
ของนาร่าเยอะมากเลยอ่ะ
เขาเมื่อกี้เขากำให้อย่างเดียวเลยอะเด็กน้อยอะ
ใช่เด็กน้อยอ่ะทำให้นาร่าเต็มเลย
เมื่อกี้เด็กน้อยบอก scary am I น่ารักจะตาย
น่ารักเหรอ
โจ๊กเกอร์
น่ารักที่สุด
น่ากลัวตรงไหนครับ มี spider ด้วย Oh my gosh มี witch ด้วย มีปิกาจูด้วย ปิกาจูนี้ต้องมีทุกงานนะเนี่ย Again. Wow, cute one. ไหนคะ มีเด็กคนไหน happy เหลือเกิน วันนี้ฟรีขนมใช่ไหมคะ แหม กินแต่ขนมเลยนะ
The best day ever. Wow.
กินขนมอย่าง เดียวเลย
I love Halloween.
because candy happy ตลอด มุมนี้ busy มากเลย มีควันด้วย คนเยอะจังเลยเจ๊เจ๊ บ้านนี้มี smoke ด้วย อุ้ย มีผีอันนี้ด้วย <laughs> ผีอะไร หลังนี้พ็อปเยอะมากเลยอะ
เออนางชอบอันนี้น่ารัก
ฮาโลวีน มี shaking ด้วย แม่มดคอยแจกด้วย Thank you โอ้มีแดร็กคูล่าน้อยด้วย บรรยากาศคึกคักมาก ตรงนี้มีซุ้มฮาโลวีนให้เข้าด้วย ว้าว ไปเลย มีบ้านผีให้เข้าด้วย ใครหล่อกว่ากัน โอ้ บ้านนี้ prop เยอะมาก แฟรงเกนสไตน์ คุณปู่ อันนี้อะไรเนี่ย Mister Pumpkin มีแม่มดด้วย ว้าว ว้าว เจอพี่เบิ้ม โอ้โหมีมีดด้วย ถือมีดด้วย ถือมีดด้วยอ่ะ
เอาจริงดิ
เออ
เอาเหรอ
สมบทบาทมากอ่ะ
ไม่เห็นว่าถือมีดด้วย
จริงเหรอ
<laughs> มีดปลอมลูก แต่เขาสมบทบาทมากเลยอ่ะ น่ากลัวจริงๆ น้องน้องได้ขนมเยอะหรือยังจริงหรือเปล่า
Yes!
แล้วเราจะไปไหนกันต่อรู้ไหม
I don't know.
เราจะไปดูบ้าน น่าจะเป็นหมู่บ้านนี่นะ ใน Let's go สิ
Let's go!
วิน่ารักจัง ตามข้างในหมู่บ้านอะไรเงี้ยเขาจัดกันเต็มเลย มันเป็นแหล่งรวม โอ้มีมิสเตอร์ดราก้อนบอลด้วย <laughs> หมูโงกุลก็มา Mister Tiger and Mister Cow โอ้ย อย่างเท่เลย แต่ละคน นี่ อย่างเท่เลย
ปี
จ๋า
ใช่บ้านที่ปะปีบอกจริงๆด้วยเมื่อกี้เขาบอกว่า
ใช่
joke or trick
ใช่ไง
เขาบอกเด็กข้างหลังหนีตาแล้ว
แต่ก็เป็นกิจกรรมไง
ใช่
ไหนดูซิ happy กันไหมคะวันนี้ โอ้โห
เข้าไปข้างในอีกไหมคะ
ไปเข้าไปข้างใน Let's go อุ้ยมีไอ้นี่ด้วย เจออีกบ้านหนึ่งแล้ว อ๋อ
Your friend.
ไหน นี่ my friend ดูซิใครหล่อกว่ากันนะเจเจฮะ ใครหล่อกว่ากัน ใครหล่อกว่า
You.
แง่แน่นอนอยู่แล้วนาละ อับงาบงาบ ไหนน้องได้ขนมเยอะหรือยัง
Yep.
Can I see?
ไหนโชว์ปฏิซี
โอ้
100 and times.
100 เลยเหรอโอ้โห
โอ้โหแปะ
ไป happy กันมาก ได้ขนมกันเยอะแยะเลย ใช่ไหมคะ
Yeah.
ฮะ Yeah. Can you see my friend Joker Family of Wednesday. So cute. เขาบอกเป็น Family of Wednesday ฉันเป็นโจ๊กเกอร์คนเดียวเลย
บอกให้หาชุดอดัมมาใส่ก็ไม่เชื่อ
<laughs> ดีกันเหลือเกิน เมื่อกี้เอาอะไรมา ใคร Jesus เธออะ
I have
ฮะ
some more cheese.
ฮะ
น้ำตามีเยอะจัง น้องแฮปเยอะจังอ่ะ
นั่นน่ะสิ จะกินหมดเหรอเนี่ย
ว้าวเจเจ
เอาไปให้คนอื่นดีกว่า
ให้คนอื่นบ้างได้ไหมคะ
ไม่
sharing ให้คนอื่นบ้างได้ไหมคะ
I already
เดี๋ยวฟันผุนะ คุณหมอบอก มี Miss Pumpkin นะ
มีความกิน
อ๋อเท่เลย นี่เขาเรียกตัวอะไรนะไอตัวเนี่ยนายยิ้มยิ้มเนี่ย
Got that red light.
เฮ้ย เจ้าผีตัวนี้ทำอะไรนี่ตา ดูสิ ตึกตึกโป๊ะ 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 โอ้ ตัวนี้น่ากลัวใช่โอ้โห คนเยอะมาก คนเยอะมากคุณแม่ เฮ้ย มีรถเข็นฮาโลวีนด้วย ว้าว you want to take some? Wow, it's cool. Want some? Wow.
Thank you.
Thank you. ที่มีงูอยู่บนหัวเขาเรียกอะไร
เมดูซ่า
เมดิซ่าเหรอใช่ไหม ไม่ใช่งูกิงกองเหรอ ไป เดี๋ยวเราไปหาเพื่อนเจเจกันต่อ Let's go. บ้านนี้มีมาริโอมาให้ด้วย โอ้เย่ I am the Joker. That's my friend. My friend Joker.
I'm scared if he's gonna do something bad.
So cute.
Are you scared? Yeah, that was so scary from the cloud.
โอ้ยอ่ะ
On my iPad.
อันนี้มีอะไรบ้างเนี่ยอุ้ยนาร่าดูมีควันด้วย What is it? Light. Thank you. ว้าวเขาเอาให้น้องด้วย
I told you.
Oopsie คนนี้เขามีขวานปักหัวด้วย
Oh my
น้องเห็นไหม อุ้ย angel สีน้ำเงินว้ายเมื่อกี้น้องเห็น angel เข้ามากับสไปเดอร์แมนไหม เห็นว่าไอ้อะ Fire there, a lot of smoke.
Wow.
Big spider.
You have the big spider. That's the big spider.
โลกค่ะชามาลาไปเอา
เอา candy ไหม
ลูกอมไหม มามีพาไป
ไป
ไปไหม
ไป พี่พาไป มี big spider ด้วย ดู
Oh
ว้าว มีควันออกมาด้วย A lot of smoke. น้องได้อะไรมา ว้าว น่ารักจัง โอ้ บ้านนี้ทำสวย โอ้ คนนี้น่ารัก นี่บริษัทปราบผีก็มา มีบริษัทปราบผีด้วย น้องขนมพอหรือยัง หรือว่ายังไม่พอ
Probably not this.
ฮะ ไหนได้เยอะยัง
เท่านี้เลย
น้องอยากได้เต็มเลยเหรอ
ไม่อยากได้เท่านี้
หรอ แล้วอันนี้มันเต็มไหมยังน้องดูสิ ว้าว ยังไม่เต็ม
เต็มถึงนี่
น้องเอาเต็มถึงนี่เลยเหรอ โอเค
ถ้ามันเย็นถ้ามันถึงนี้มันไม่ได้
หรอ โอเคค่ะ ไป โอ้ย บ้านหลังนี้ น่ารักจัง You want more? Go take it. Happy Halloween. Nana, get it. Nana, basket. Happy. คือบ้านหลังนี้เขาทำอะไร What you got?
ปุ๊บปี
จ๋า เห็นไหมเห็นแก๊งเอเลี่ยนไหมเต็มเลย
Yes. Too much.
อุ้ยยะ
I don't need to.
<laughs> มีแก๊งเอเลี่ยนด้วย Oh my god.
Dog.
เอ้ยยะแก๊งเอเลี่ยน แก๊งเอเลี่ยนเอ้ยยะแก๊งเอเลี่ยน มี Little Butterfly ด้วย
And we can stop.
เห็นไหมน้องเห็นนี่ Little Butterfly ข้างหน้าเห็นไหม Big rain coming, we should go home. Yeah, that way. Let's go. วันนี้ก็น่าจะจบด้วยประการฉะนี้ ใช่ไหมคะ
ฝนตกอ่ะ
ฝนตกค่ะ เราต้องรีบกลับบ้านแล้วข้างหลัง Big rain is coming.
แต่ก็ยังดีนะที่ตกตอนค่ำแล้วอ่ะ
ใช่
ตอนเริ่มเย็นแล้วอ่ะ
มีบูบี้บูปี้ด้วย
Poopy ไม่ทำ
Oh, same one.
Oh yes, same.
Yes, my friend.
Yes, it's your friend too.
Yeah, Joker. Joker is my friend.
Five.
ไฟโจ๊กเกอร์เลยเหรอ you เห็นนะ Oh my god.
I see more than Joker.
โอเค ไหนวันนี้ได้ขนมมาเยอะไหมคะ
Yes.
อืมวันนี้นิตาได้ขนมมาเยอะเลย เดี๋ยวขอเวลากินขนมกัน
Can eat this ด้วย
โอ้โห
Can I eat this, everyone? Say yes or no. Yeah, you said yes.
<laughs> ต้อง คุยกับมามี
เดี๋ยวขอเวลาไปเก็บขนมหมดเลยก่อน
โอเค บ๊ายบาย
บ๊ายบาย Bye. Bye.
พอแล้ว พอแล้ว พอแล้ว